วัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ่อเกลือ ซางคำนะครับ บ่อเกลือซางคำ นี่ครับ บ่อเกลือซางคำ เป็นรูปของ วัว ขนเกลือสมัยโบราณนะครับ บ่อเกลือโบราณ แปดร้อยปีอีกที่หนึ่งนะครับ เป็น โบราณแปดร้อยปีบ่อเกลือของจังหวัดน่านนะครับ นี่คือบ่อเกลือโบราณ แปดร้อยปีของบ้าน ซางคำครับอยู่ใกล้ๆกันกับแปดร้อยปีเมื่อกี้นี้นะฮะ นี่ครับ นี่คือบ่อเกลือโบราณ เนี่ยฮะเขาจะตักตรงนี้นะนี่ไม้สอยอยู่นี่นะฮะไม้ที่จะตักเกลือ นี่ครับใจเจีย นี่คือบ่อเกลือนะฮะ
อันนี้บ่อเกลือ นี่คือบ่อเกลือเหรอ
เนี่ยบ่อเกลือนี่นะครับ
อันนี้มันคือบ่อ
มันมีสองบ่อ
น้ำตรงนี้ไปทำ
อันนี้บ่อเกลือซางคำ
อันนั้นวิธีการทำ
อันนั้นบ่อเกลืออีกหนึ่ง
ผมว่าเขาน่าจะตักน้ำตรงนี้เขาต้มตรงนั้นแล้วให้มันไปเกลือตรงนู้น
อ๋อนี่นี่เขาต้มตรงนี้ อันนี้เรียกว่าบ่อเกลือ
ใช่ค่ะ
บ่อเกลืออะไรนะบ่อเกลือซาง
เกลือซางคำค่ะ
ซางคำอันนู้นบ่อเกลืออะไรไม่รู้
อันนี้บ่อเกลือซางคำค่ะ
นี่บ่อเกลือซางคำนะครับ
เขาจะตักน้ำตรงนี้ไปใส่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
เนี่ยบ่อเกลือซางคำ
ค่ะตักน้ำตรงนี้แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนแล้วถึงจะเอาไปต้ม
มีศาล เจ้าพ่อสั่งเกลือตักน้ำ
ให้มันตกตะกอนก่อน
แล้วเราก็มาต้ม
ใช่ค่ะ
แต่น้ำนี่ก็คือน้ำเค็มแหละ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นบ่อธรรมชาติ
นี่นะครับ เหมือนกันนี่คือวิถีชีวิตการทำ เกลือนะครับจากน้ำเมื่อกี้นี้ อันนี้เรามาต้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ตักใส่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนู้นทำอะไรทำเกล็ดเหรอครับ
บ้านไหนคะ
ตรงนู้นทำอะไรครับ
ก็ทำแบบเดียวกันมีแปดเก้าเจ้าลูกค้าสามารถเลือกดูได้เลยก็ทำแบบเดียวกันใช่ค่ะตามท่อเห็นไหมคะ
อ๋อมีสองบ่อ อ๋อมีหลาย มีหลายเจ้าใช่ไหมโอเค โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
จากไปบ้านไหนบ้านมันได้เลย
มีบ่อเดียวแต่ว่ามีหลายเจ้าที่ทำ
ต่อได้หลายท่อ
ใช้ร่วมกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เรียกว่าบ่อเกลือซางคำ
จ้ะมันมีบ่อสมกับบ่อซางคำนี่แหละค่ะมีสองบ่อ
อันนี้บ่อซางคำอันนู้นบ่อสม
ในหมู่บ้านนะคะ
อันนู้นบ่อสมใช่ไหมที่ตรงนู้นโอ้
ใช่ค่ะใช่
อ่าอันนู้นอันนู้นบ่อสมนะที่เมื่อกี้นี้อันนี้บ่อซางคำ
โอ้ในหมู่บ้าน
มีสองบ่อ ในหมู่บ้านนี้มีสองบ่อนะครับพี่น้องมาเที่ยวสองบ่อเลยนะครับ อย่าไปเที่ยวบ่อเดียว อันนี้บ่อซางคำเมื่อกี้บ่อสม
ว่าอีกก็
อันนี้บ่อซางคำ มีผลิตภัณฑ์จากเกลือเยอะแยะนะครับ ของดี
จูกูสลวนแต่เจ้าเอ้ย
บ่อเกลือจังหวัดน่านมาเลยพี่น้อง สุดยอดผมไม่คิดว่าจะมีบ่อเกลือตรงนี้อีกที่หนึ่ง
เนี่ยยางนะจนเจ็บหมดไหลเอง มันเปลี่ยนยางเอง
ตอนนี้ทำอยู่ สามบ้านนะครับ บ่อเกลือซางคำ เนี่ยผลิตภัณฑ์จากเกลือ
หมด
เหมือนกันนะนี่ก็ต้มเหมือนกัน นี่ฮะบ่อโบราณเลยครับนี่ ปั้นจากดินใช่ไหมครับเนี่ย เนี่ยบ่อปั้นจากดินครับ พี่น้องมาดูนะบ่อเกลือจังหวัดน่าน ของดีของโบราณ ของประเทศไทย นู่นต้มเสร็จแล้วก็เอาไป ใส่ไว้ตรงนู้นนะครับนู่นนะ
ที่เปลี่ยนเกลือ
อ่า ทำเป็นเกล็ดเกลือตรงนู้นนะครับ นี่อีกบ้านหนึ่งนี่อีกเตาหนึ่งนะครับเป็นเตาโบราณที่ทำจากดิน เสียงเสียง นี่เสียงอะไรเสียงน้ำเดือดหรือเสียงอะไรครับ
มันเดือดช้าเพราะว่ามันติด
อ๋อมันเดือดช้า
ต้องเปลี่ยนกระทะใหม่
เราใช้ฟืนใช่ไหมครับ
ใช่ใช้ฟืนจ้า
ใช้ฟืนเปลี่ยนกระทะใหม่นี่นะเนี่ยกำลังทำ
อาทิตย์หนึ่งก็จะเปลี่ยนกระทะฟืนใหม่จ้ะ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งจะเปลี่ยนกระทะใหม่
เพราะว่ามันติดก้นกระทะเยอะ
อ๋อครับผม
จะเดือดช้า
โอ้ ตักน้ำจะตักตอนไหนครับหรือแล้วแต่จะตัก
แล้วแต่
อ่าแล้วแต่ว่าจะทำตอนไหนก็ตักนะครับอ่า นี่ฮะใช้ฟืนแบบนี้นะโบราณจริงๆทำจากดิน นี่บ่อสางคำ
โอ้โห คนละฟากเลย
สมัยก่อนก็ใช้วัวใช้ควายขนเกลือ
มัน
ไม่คิดว่าจะมีสองบ่อ
โรงงานบริษัทนี้ครับผมเขาไม่อยากก็ติดปั๊บแล้วก็รอพอ มันก็เสีย เพื่อนผมไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคขอบคุณมากครับ
โอ้ มีสองบ่อ บ่อสมกับบ่อสางคำ นี่ครับนี่คือโบราณนะครับต้องใช้วัวขน วัวต้องเป็นวัวตัวผู้นะครับ วัวตัวเมียขนไม่ได้ไม่มีกำลัง ทำไงถึงรู้ว่าเป็นตัวผู้ดูเอาครับ วัวผู้ชาย วัวตัวผู้ วัวแดงวัวดำวัวขาว อ่าเจอกันอีกแล้ว เมื่อกี้แวะบ่อสมเปล่า มันมีบ่อสมอีกบ่อหนึ่งนะ
อ๋อไม่แวะวันนี้เลย
เออนี่บ่อสางคำเขามีสองบ่อ
อ๋อ
ตรงนู้นอ่ะเมื่อกี้ผมแวะบ่อสมมาแล้ว
อ๋อ
นี่บ่อสางคำมันมีสองบ่อ
อ๋อผมเอาบ่อใหญ่เลย
<laughs> อ่าสมัยโบราณเนี่ยนะต้องขนด้วย ด้วยนี่นะครับ มาเลยครับบ่อสางคำ แถวนี้ก็ผลิตภัณฑ์มีสปาเกลือนะฮะขายเมื่อยเท้าสปาเท้า มีร้านค้ามากมาย อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่มาจากสมุทรสาครกันนะครับเนี่ยมาเที่ยว เป็นบ่อเกลือแปดร้อยปีเกิดพร้อมกันนะ บ่อสมก็บ่อสางคำ พี่น้องมาเที่ยวอย่าลืมมาทั้งสองบ่อนะครับ บ่อสมบ่อสางคำ ผลิตภัณฑ์จากเกลือนะตอนนี้อุดหนุน ผลิตภัณฑ์จากเกลือกัน ของฝากของดี ที่นี่นะครับ มะเขาควายไปตรงไหนก็มีตอนนี้มาได้ชิมมะเขาควายนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว มีลูกชิดนะครับ ปีหนึ่งก็ได้กินครั้งเดียวนะครับ เนี่ยมาชิด
อันนั้นจะเป็นเหลือแต่ตอนนี้จะเหลือแต่สูตรน้ำผึ้งค่ะ
อันนี้มาชิดเชื่อมนะใช่ไหม
แต่ที่จริงแบบเนี้ยก็ใช้ดีนะเป็นแบบขับเป็น
อันนี้ลูกชิดเชื่อมนะครับ
ขับแห้ง
มะเขาควายลูกชิดเชื่อมนะครับผลิตภัณฑ์จากเกลือเยอะแยะนะครับ
หนูไม่ค่อยขับ ใช่หนูไม่ค่อยขับมันคนแพ้สักครับ ค่ะ สองร้อยค่ะ อ๋อหลังนั้นกลับวันนี้เหรอคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณ
สมัยก่อน ต้องใช้วัวใช้ควายขนนะครับ นี่ร้านชุมชนจังหวัดน่านครับ โอ้โห หมวกเท่าไหร่เนี่ยหมวกอะ
ร้อยแปดสิบจ้ะ
ร้อยแปดสิบเลยเหรอ ร้อยแปดสิบบาทครับหมวกโบราณ ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ไม้ไผ่ค่ะ
ไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่สานไม้ไผ่สานแล้วก็เย็บ
ค่ะ
ร้อยแปดสิบบาท
ใหญ่อะไรหมวกใหญ่
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
ถ่ายยูทูบ